ที่ต้นไม้มาทับถมกันแล้วก็น้ำไหลไม่ได้พอน้ำไหลไม่ได้มันก็เซาะ
นี่ แผ่นแรกยังไม่เสร็จเลยนี่
ฝั่งตลิ่งอีกฝั่งหนึ่ง
สี่แผ่นเลยเนี่ย
ตอนนี้ของหมู่สี่ยางกดไปแล้วหนึ่งแถว
ไม่เป็นไรหมู่เจ็ดได้เปรียบ
อ่าหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดมีลานมีลาน
เนื้อที่เพิ่ม
หมู่เจ็ดเนื้อที่จะอ้อ
อ่า
ขยายกว้างออก
หมู่เจ็ดจะเป็นจะเป็นอะไรก็เรียกเป็นหาดทรายปรากฏขึ้น
แต่หมู่เจ็ดจะไปเสียฝั่งนู้นอีก
แต่ถ้าว่าโป้นี่ออกเมื่อไหร่ก็น้ำก็จะไม่ซ้อของหมู่สี่
จะไหลตรง
อ่าจะไหลตรงไปได้เลยสะดวกเลย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพียงแค่รื้อรื้อจุดที่มันมาทับถมเท่านั้นเอง ไม่ตัดต้นไม้
โอเคค่ะ
ไหนสี่สิบห้านาทีเอง
ไม่ถึงชั่วโมงที
ฮะ
ห้านาทีห่างเพื่อนนานมากเราจนเราข้องใจอ่ะว่ามีไปสำรวจอะไรกันนักหนา
น้องน้องอ้อมพูด
เออ
นะ
พูดได้ดีนะคะคำว่าข้องใจนี่
ต้นไม้เออ
เราเราข้องใจอ่ะคือแบบว่าเราเป็นห่วงอ่ะ
นี่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวอ้อมยุดแค่นี้ก่อนนะ
ตรงจากโด
ค่ะค่ะ
จากหน้าตาหนัก
ต้นต้น
จุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะใช้เวลาจากจุดเริ่มต้นมาถึงตรงนี้ใช้เวลาสี่สิบห้านาที นะคะ
ตาลงนิดเลย
เริ่มเดินทางต่อนะคะจากเมื่อกี้ที่เราหยุดพัก
อ๋อตรงนี้มีหมายฟัง
ตรงนี้จะม
อะไรในเรื่องหรอี
ไม้
ฮะ
ขวางเรืออยู่
ไอ้เรื่อง
พี่แมว สู้ๆ
พูดได้นะคะถ่ายวิดีโอ ตรงนี้จะมีไม้ขวางคลองอยู่ค่ะ
ใครไม่มาพี่แมวใครไม่มาเสียดายอย่างมากวันนี้
น้ำแรงน้ำแรง
มากเรือไม่พอ
ตรงนี้
มีใครอีกมั้งมีใครไหม
ของผมจอดจอดเรือชุด
เรา ไม่เราว่าเลย เราต้องเล่ไปแล้วเลือดรัวเลยดี
เรามาดูเม็ดในบ้านเลย
ไม่ลองแรกดีกว่าทุนมาแล้ว
เกือบไปประมาณการนี้นะ
มันวันไหนดีนึงเหรอ
เดี๋ยวแต่จริงไปอยู่โรงพยาบาลบ่ได้กรอบตีเป็น
อืม แต่ได้มาได้ต้นนี้เลย
ได้กรอบตีแมน
ไม่มา บ้านนกหนึ่งเสียดาย
เรา เรานั้น นี่เลยจะโยยแบบกลองมันจนมา แบบเราไม่มาตรวจรับ
นั่นนั่นนั่นดอกไม้เห็นไหม
อ๋อสวยสวยสวย
อ่านั่น
ดอกอะไรเลยนะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ดอก
จะเลยจะเลยตามไป
ดอกอันนั้น
ตามไป
ก็เรียกว่ายานอ้วน
เอาเอาได้เอาได้กันเอาได้กันเอาเลยเอาเลย เอาเลย
กาโก้กาโก้ ต้องโอ๊ตนะ เยี่ยม
สู้สู้ เทคแม่งเลยเล่นอันนู้น
มาดูนะ เอามาแล้วไอ้ถือนี่ ลงมาแค่อ้วนนี่ก็ได้
บอกลอยก็ไม่ไปเลยกลับบ้าน
อันนี้ต่อเคียน
อ๋อตะเคียนนะ
นั่นรวดเลย
ตะเคียน
ปกติอยู่ตรงนู้น
ถึงน้ำแท่งมา
มูซี่สิ
สีสายมูซี่เหมือนเดิมไหม สีฟ้ายังเป็นมูข้องมูเจ็ดเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวฟ้านั้นที่เดี๋ยวสายตามบน
ถึงถึงถึงสีบุ๊กมาร์กมูสีแหละ
เดี๋ยวฟ้าตามบน
ฟังเลย
นะ
ยืมมั่งยืมมั่ง
มันพิษกับเราลองมาตรงนี้ละ
เบอ ร์ใต้มาตั้งนานเลยไม่ติดป้มเลยนี่เบอร์
ถูก
ต้องมาไรรถเลย
ไปติดป้อมเลยนะ
อะไร
ก็ติดเลยนะ
ไอ้อันหม้อตอมตอม
โอ้ หลักฐานค่ะหลักฐาน
มูซี่นะมูซี่
ใจเจ๊หน่อยไง
มูซี่กับหลักฐานอยู่
หลักฐานอยู่มูซี่
เราเลยละ ไปเลยครับ
ไม่นั่นไอ้นั่นจวงหน้าเตียงก็มาอุ้งข้าว
อ๋อไปอุ้งข้าว
ครับ ฮะ เข้าใจเตาเหยื่อม้วน
สวยจังตรงนี้
วิ่งลงเร็ว
โอ้ยนะ
ฮะ
เจเจเจครับ
ฟัง
เจจะแนะนำ
ไปตรงนี้ก็อยาก หน้าตาอะไรเดี๋ยววะ
อ่ำโจมูสิ
หน้าตานะ หน้าตาลงซื้อกับหน้าตานาตู้
เจเราเรียกว่านุ่นตรงนี้
เขามีชื่อบ้านกันนะเป็นหน้าตาอะไร
เป็นชื่อหน้าตา โอ้
มันนั่งมันมีอะไรเนี่ยด้วย เอิญเลยอ่ะ มันเดี๋ยวมัน
ฮะแล้วน้ำมีไหมมีไหมตรงนี้
มาเร็วแล้ว
มีก้องไง
เอาเอาแต่ตรงนู้นต้องตัว
มามาเลย
ฮะ
อะไร อันสิบอ่ายี่สิบกว่าปี
เนี่ยเดี๋ยว
ในตอนเคียน นั้นโอ้
ยี่สิบ
มันมาเขียนไหม
เขียนเขียน
อู้
รู้มากครับมันมัน
ประมาณยี่สิบสองปีได้แล้ว
มันคือบัตรที่ว่าอะไร
เดี๋ยวตายที่
ไม่จะว่ายิบไม่จะว่ายิบ อ่า
เอานู้มีอะไรย่อยล่ะคลองย่อยไป
มันเป็นมวย
นี่เราบีบไปตรงนี้หมดสิ เตรียมน้ำโบราณกับ
อ่ะ
ให้อาบน้ำไหม
ไปมาอาบน้ำนี่ ห้าดวงครับ
ห้าดวงคุณดวงหนึ่งเม็ด
ดำมันที่ก้นไหนก้น
ฮะ
บ้านบักบัว
อืมดวงในดวง
ดวงข้าวดวงในป่าปั๊ม
ดวงใต้นะ ใช่ ดวงทำเปลือก
ไปรับ
เม็ด
นี่แต่ได้อะติดได้ลมไหมนะ
น้ำมัน
อ๋อน้ำเสาะ
มันนั่นกันใน ยานเชียกได้ปะนั่นพอบางบางทีมันนะ
อ๋อดึงดึงตึงเสียบฝั่งนี้ฝั่งโน้นอะไรแบบนั้นนะ อ่ะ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  น้องติมแกล้งมากเลย
ระวัง ระวังหน้าไม้ได้ตีนี้
นี่เลยเขตหมู่เจ็ดเลยยังฟังปะ
ยังอีกยังอีกไว้
โอ้ หมู่เจ็ดนี่กินพื้นที่มากนะ
ยังอีกประมาณ สาม สี่กิโล ไปลาวเลย
เอาทำทำดูย้อน
ฮะ
อ๋อ เส้นทางขรุขระมากเลยค่ะเรือติดหิน พี่ไพโรจน์มีอะไรจะคุยไหม
โคตรนี้ จะลากมันดิ
นี่เลยดีอย่าพึ่งเนี่ยว่า ตอนนี้เราถึงมาเป็น
พวงระยะหรือว่าหยีน้ำ
ถ้าภาษากลางมันคือพวงอายาแต่ภาษาบ้านเราคือยี่น้ำ
นี่นะ แล้วบ้านเราเยอะต้นคลาย
ตั้งใจ บ้านเรายี่น้ำ
ต้นคลาย นี่แบบนี้ตอนนั้นลูก
อ่า
ไม่เจอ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 แค่นี้ยัง
อ๋อ
ความแตกต่างกันมานั่งแตกต่างกันไหม แรงลำคลอง แตกต่างกันนะ แต่โน้มันเป็นนิ่มใหญ่นะ ที่นิ่มใหญ่นะตาโน้นนะ นะ
แต่ว่าถ้าแล้งข้างทางแบบเนี้ยทีนี้เป็นป่าที่ว่าออกมากลุ่มมากว่า
มา
แถวมานั่งไม่ค่อยมี ริมคลองแบบเนี้ย
มานั่งมันมันเป็น มันเป็นต้นเตี้ยดังกลางนะ
ใช่ เนี่ยเป็นอันนี้มันเป็นป่าแต่ว่ามันดูเป็นธรรมชาติ
ก็เหนื่อยด้านหน่อยดอกเก่งจัง
ดอกดอกดอกพวงระยาใช่ไหมสวยมาก
ฮะ เหนื่อยแล้ววะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย